สบายดี ตอนนี้ก็แม่หมอนมาตลาดเด้อพี่น้องเด้อ มาตลาดแลง บรรยากาศตลาดแลง เดี๋ยวนี้เพิ่นสิเฮ็ดออกมาใหม่เด้อ คือสิเป็นสิให้คนออกมาขายอยู่พี้แล้วบ่จักบาดนี้ เดี๋ยวไปเบิ่งแตงโมก่อน บรรยากาศยามมื้อแลง ขายในใดหมากโม ตัวใดหน่วยซาว
เลยสุกหน่อย
มันนี่ก็ซาวแล้วว่า สำคัญเนาะ สำคัญนั่นแหละ บ่ได้ใหญ่ดอก เออ หมากโมเด้อพี่น้อง หวานบ่ล่ะ
หวาน โมมาไกล
มาแต่บ้านใดนี่
นากะลาปากซอง
เออ มาแต่บ้านนากะลา
เป็นมะม่วงสวนอ้อยคือเขาว่า แถวนี้ยังบ่มีมะม่วง
ซาวบ่นี่
แม่น ซาวก็ได้
เออ เอาตัวนั้นแหละ ซื้อมันก่อนพี่น้อง โล 15,000 กีบ
มันเจ้ามา
เอาไป ซื้อมัน 2 โลพี่น้อง
2 โลปลาย
เฮ้ย ให้ 2 โลสักขีดกายหน่อยเดียวหนึ่ง <laughs> ใจเหลืองเนาะอันนี้ฮะ เอามาหนึ่งพี่น้อง ซื้อมันมาหนึ่ง มาแต่บ้านใดมันนี่
สาละวัน
ว้า มาไกลอีหลี <laughs> มาแต่สาละวันพู้น ว้า เจ้า มาไกลอีหลีนะ มาจักมื้อเลยนี่
กำลังมาคืนนี้
เออ มาคืนนี้ ซื้อซอยเพิ่น 2 โลพี่น้อง 30,000 กีบ ได้มันได้หมากโม ไป เข้าตลาดนำกัน เป็นขนม
มันก็ซื้อน้ำมัน
<laughs> ก็สิกินหยังล่ะ เลาะก่อน เออ เฮ็ดไปแบบซี่แหละ แม่ก็ได้ สิเฮ็ดจั่งใด อาหารทะเล ปลาหมึก กุ้ง
ขนาดมื้อนั้นมันบ่มีหยังก็ เขายังบอกว่าแม่มดจะโทรบอกว่ามีอยู่เด้อ
เออ กุ้งอันนี้ ว่าไง เลาะ เลาะ เลาะตลาดนำกัน เลาะตลาดนำกันเด้อ ตลาดนำกันเด้อ ตลาดแลงก็มีประมาณนี้แหละพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวนี้คนขายบ่หลาย เพราะว่าเกี่ยวข้าว เพิ่นยายข่อย ยายข่อยเลือกผักยายข่อยเฮ็ดอีหยัง <laughs> อาสิซอยว่าสิไข่อ่ะ ซอยว่าสิไข่ ผักหอมเอา ไผ่ตูเอาใส่ ของไผก็เอาแล้วแนวซื้อเลยสิได้ซะ ของเขามาผากบ่ ผากก็ซื้อให้เขา เอาใส่ มะเขือเด้ของไผมะเขือฮะ ยาดอกมันบ่งามเขาบ่เอามันขี้ร้าย เบิ่งเป็นเท่าใดเลยนะฮะ ซื้อผักซอยไปเฒ่าพี่น้อง ซื้อกับเพิ่นเอาแต่น้ำหอมป้อมเท่านี้ได้ จะไม่เพิ่นจบไม่เฒ่าข่อย ไปก่อนเด้อ ยังเอาขาให้อีก มะขามมาเท่านี้บ่มะขาม มะขามมาเท่านี้บ่เอามามะขามฮะ สิซื้อเอา สิซื้อเอา อะไร โอ้ยสิซื้อก็บอกให้ซื้อแล้วบาท ข่อยจะได้นะ มันหมดเท่านี้บ่จะเอาไว้มัดขายบ่หรือพี่สัง เท่านั้นหนึ่งบ่ หายเลย เพิ่นจะมาใส่ต้ม อันนี้เป็นในร้านอันนี้ เอ้ยยายเอ้ย ไปเลาะเราสิได้หยังเลาะไปเรื่อยๆ คนเกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำบ่มีคนขาย ผักแต่ยา ว่างว่างหมดแถวนะ คนเกี่ยวข้าว น้องเอ้ย ข้าวก่อน กินข้าวกับหยัง ป้าน้ำมันก็สิเบิดเลย ขายดีดี หวานยังอะนะ
หวานมัน
อ่ะตัวนี้ได้
โดย
เอาสองอันเอามา ใส่ถุงให้เลย ซอยเพิ่นอุดหนุนกันไป ขายดีเนาะสิได้เมื่อตะเว้นอีหลี เมื่อตะเว้น มาเจอลูกสาวเขาอยู่ตลาดพี่น้อง ลูกสาวหลานนักอ้นมาซื้อหยังซอยนั่นน่ะสาวที่แตวเจ้าฮะ ซื้อซีน
อ้วนเพิ่นว่าอยากกินชี
นางมนต์อยู่เฮือนหั่นบ่
บ่ได้บ่เห็นมันไหน
อ้าว บ่ได้เมื่อเฮือนมันมือได้บ่นี่
บ่ได้อยู่นำข่อยได้
สงสัยอยู่หอพักซะคันเว้าแน่นะ ข่อยก็บ่ข่อยย่างอยู่ข่อยยังบ่เอา ข่อยย่างอยู่เด้อ ซื้อไข่พะโล้ก่อนพี่น้อง 15,000 เบิ่งมีหยังแหน่มีลาบปลา ซุปหน่อไม้ ลาบเทา โอ้ เบิ่งซอยตัวนี้
สิบไม้ละ 10
10 หน่อไม้ 10 บ่
แม่น
เอาสองถุงนี่แหละ ดี 25 มา มา บัดนี้ก็กินของหวาน มาฮอดเฮือนฮอดซานเลยเด้อ ซื้อของหวานมาสองถุง อันนี้ให้นางมนกิน เพิ่นยังใส่ขี้จิหล่ออยู่ แม่หมอนกินก่อน <laughs> เมื่อย มาแต่ตลาด มากินของหวาน หวานมัน สังคู แซ่บๆ เจ้าเก่าเจ้าเดิม มา ซดของหวานนำกัน มาเด้อ มาเด้อ เฮ้ย ฮ้อน เมื่อย ไปตลาดมาก็เมื่อย ตลาดก็บ่มีขายอิหยัง คนเกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำเนาะ ยามเกี่ยวข้าวคือว่านั่นแหละ ตลาดก็บาง มาหน้า มาแม่ มาหน้า กินของหวานนำยายมาแม่ กินบ่ ใส่แน่เกิบหั่นนะ เดี๋ยวยามเสือนั่น ใส่เกิบแน่ ตีนดำๆ น่ะ โอ้ย ตีนดำน่ะขึ้นไปเหยียบบนนอนมาจักเลยเนาะ ตีนบ่ใส่เกิบนะ ตีนดำดำพาตีนน่ะ ขึ้นไปเหยียบบนนอนหมดแล้ว บ่ได้บีบกระแจเมียน ของหวานก็โดนๆ กินเทื่อหนึ่งดอก แม่หมอนก็บ่ได้กินเรื่อยดอก เมื่อยแฮงแล้วก็คิดอยากกิน กินหวานๆ เย็นๆ ผัดมีแฮงว่าซั่นซะ เอาคนเฒ่าเนาะ เป็นแนวนั้น ครึ้มคือฝนสิตกแท้ นะ คลิปนี้ก็ลาเด้อพี่น้องเด้อ ตลาดมากินของหวานเนาะ กินแล้วก็มีแฮง